สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ever ทุกคนนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับวันนี้เนาะนะครับแต่ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผมชื่อโอเล่พุทธิกรอัศวนิชากรนะครับก็วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับหลาดคู่นะครับยังไงขอเสียงปรบมือให้กับคุณอิฟอังสนาสริดีชัยกุลด้วยแล้วก็น้องเอวาการสีตาด้วยนะครับ วันนี้พวกเราฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพไปหลายท่านแล้วนะครับแต่วันนี้ครับถ้าเกิดสมมติผมมีคำถามนะครับที่น่าสนใจให้เพื่อนๆก่อนนะครับหากวันนี้เราสามารถเอาไขมันและสุขภาพของเราไปแลกอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตได้เพื่อนๆเลือกแลกอะไรดีครับ สุขภาพที่ดีขึ้นดีไหมครับ รายได้ที่มากขึ้นดีไหมครับ บ้านใหม่ดีไหมครับ รถใหม่การท่องเที่ยวใหม่ๆหรือสามีใหม่ภรรยาใหม่อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ว่าเราจะเลือกอะไรก็ตามผมเชื่อว่าวันนี้ครับการเลือกของเราทุกอันนะครับเป็นการตัดสินใจที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแน่นอนและผมขออนุญาตวันนี้ครับอยากจะแบ่งปันนะครับเรื่องราวประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังครับว่าการที่เรานะครับจากชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเราสามารถเอาไขมันไปแลกได้อย่างไรบ้าง นะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับจบจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับมีการได้ช่วยบริหารนะครับธุรกิจรีสอร์ทนะครับอยู่ที่บ้านเพจังหวัดระยองด้วยนะครับในการเริ่มต้นธุรกิจนี้ของผมนะครับง่ายมากๆเลยแล้วผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองลองเปิดใจฟังจากผมดูนะครับว่าผมทำยังไงบ้างเริ่มต้นง่ายๆครับจากการที่เราเนี่ยมีต้นทุนที่อาจจะน้อยคนอื่นเขาหน่อยครับป่วยครับสุขภาพแย่ครับเป็นภูมิแพ้นะครับดูจากในรูปนะครับก็ไม่รู้ว่าเสพหรือขาแต่ถัดไปนะครับผมเองก็พัฒนาตัวเองครับเราอยากสุขภาพดีขึ้นครับเราก็ออกกำลังกายกินเยอะขึ้นครับแต่กินเยอะขึ้นครับมันไม่บวมกล้ามครับมันบวมพุงครับกลายเป็น skinny fat ไปนะครับ จังหวะดีนะครับในชีวิตได้เกิดนะครับเจอรีบอร์นครับเมื่อประมาณสี่ปีที่ผ่านมานะครับแต่ตอนนั้นเราก็ลังเลนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนอ้วนมากแต่เราก็อยากรู้ครับว่าเฮ้ยศักยภาพของไอ้ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่ารีบอร์นตรงนี้เนี่ยมันสามารถช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับเราก็ตัดสินใจลองเลยครับไม่ยากนะครับใช้เวลาเพียงประมาณหนึ่งเดือนครึ่งครับ น่าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนหุ่นนะครับจากรูปนี้กลายเป็นรูปนี้ได้นะครับแล้วก็มีการประกวด Next Idol นะครับเจนที่หนึ่งผมก็ติดหนึ่งในสามสิบคนแรกด้วยแต่เรายังไม่พอครับเราก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับในปี สองพันสิบเก้า ก็ได้หุ่นตรงนี้มานะครับเขาบอกครับว่าเสื้อผ้าที่ดีที่สุดนะครับก็คือรูปร่างของเราเองนะครับแล้วก็การลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำที่สุดคือการลงทุนกับตัวเองเช่นกันนะครับสี่ปีที่ผ่านมานะครับผมลืมไปแล้วครับว่าเรานะครับเคยเป็นนะครับภูมิแพ้หรือว่าสุขภาพแย่นะครับถ้าวันนี้ครับเราอยากจะดูแลใครสักคนหนึ่งนะครับเราลองเริ่มต้นดูแลตัวเองครับให้มีผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็มีโอกาสนะครับเข้ามาฝึกตัวเองครับเราลองทำในสิ่งที่เรานะครับไม่ชอบดู ชีวิตเราจะได้สิ่งที่เราชอบนะครับ วันนี้เราลองทำในสิ่งที่มันใช่นะครับ ชีวิตเราจะได้ใช่มากขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยตัดสินใจครับเข้ามาเรียนรู้ตัวเองครับ ลองฝึกตัวเอง สิ่งหนึ่งที่ผมกลัวมากๆคือการต้องพูดต่อหน้าคนอื่น หรือว่าพูดบนเวทีครับ แต่เราก็ฝึกได้จริงไหมครับ ลองเปลี่ยนตัวเองครับ จากหนึ่งคนฝึกไปเลยครับ เป็นสองคน จากสองคนนะครับ เป็นหนึ่งกลุ่ม จากหนึ่งกลุ่มกลายเป็นหนึ่งห้องขนาดใหญ่ แล้วกลายเป็นงานใหญ่ได้ครับหลังจากนั้นครับพอออฟไลน์จบครับยังไม่พอนะครับ เรายังต้องมาฝึกออนไลน์ด้วยเพราะว่าโควิดเข้ามาใช่ไหมครับ บางคนถนัดออนไลน์ บางคนถนัดออฟไลน์ แต่เชื่อผมนะครับ วันนี้เนี่ยเราลองเชื่อมต่อกันดูครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ ลองเชื่อมมันเป็น on live ดูครับ อยู่ที่ไหนเราก็ทำได้ และพอเราได้ฝึกครับ โชคดีก็เข้ามาในชีวิตครับ ผมสามารถนะครับสร้างธุรกิจนี้โดยการที่สามารถมีลูกอยู่ด้วยข้างๆได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นออฟไลน์สมัยก่อนต้องเดินทางกันสองชั่วโมง ปัจจุบันนี้ครับเอาลูกมานั่งเรียนข้างๆด้วยกันเลยนะครับ แล้วพอนะครับหลังจากที่เรานะครับ ฝึกนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ และผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นนะครับจากการที่เราฝึกฝนตัวเองนะครับ และเรือนแรกจาก Legacy ครับ สี่พันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง สาม ปีผ่านไปครับเป็นตำแหน่งที่เรียกว่า Ruby Director คือรายได้หลักแสนนะครับ และเราก็ทำอย่างต่อเนื่องครับจาก หนึ่งแสนก็กลายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ สองแสนสามหมื่น บาท แล้วก็ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ นี่คือรายได้ที่ผมเอาแรงกับเวลานะครับมาแลก แต่ผมนะครับมองไปไกลกว่านั้นครับ เพราะธุรกิจนี้ครับสามารถทำให้เรานะครับสามารถสะสมแล้วก็สร้างทรัพย์สินของตัวเองเพื่อก่อให้เกิดรายได้ในอนาคตครับ เรียกง่ายๆครับว่า passive income นะครับ Legacy จ่าย passive income นะครับ รายได้ที่เราหยุดทำในอนาคตนะครับ รายได้ก็ยังคงเข้าอยู่นะครับ เป็นมูลค่า สองแสน กว่าบาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็รายได้รวมๆจาก Legacy เลยนะครับ ทั้งหมดประมาณเกือบๆเจ็ดล้านบาท ถ้าทุกช่องทางนะครับ ก็เกือบสิบล้านบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ และสิ่งที่ได้มากกว่านั้นครับ ก็คือการท่องเที่ยวครับ สิบสอง ประเทศนะครับอ่าทริปไหนที่เราไม่ได้ไปเนาะ ลอนดอน มาลดีฟนะครับ ได้เงินคืนกลับมานะครับ เกือบเกือบ สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วเราก็ได้นะครับ ชีวิตที่สามารถอยู่กับลูกได้ แล้วก็มีเงินเก็บให้ลูกนะครับ เตรียมที่จะเข้าโรงเรียนนานาชาติตอนอีกอ่าคอสามขวบนะครับ แล้วก็นะครับยังสามารถพาลูกไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ จ่ายไปอีกเกือบ หนึ่งแสน บาทด้วยนะครับสำเร็จมากพอครับ เราก็สามารถตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ครับนะครับมอบเงินคุณพ่อนะครับให้คุณพ่อ แปดแสน กว่าบาทนะครับ แล้วก็วันเกิดคุณแม่ก็ให้อีกประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ และเราก็สามารถซื้อความปลอดภัยเพราะเราสามารถเลือกได้เนาะเราเอาไขมันของเราสุขภาพของเรานะครับ มาแลกรถนะครับที่เป็นรถที่ปลอดภัยเวลาเดินทางไปกับกรุงเทพระยองนะครับ ก็มูลค่านะครับ สามจุดสี่เก้า ล้านบาทนะครับ เอาผ่านนะครับ ถัดไปครับเราก็เอาไขมันของเราครับไปแลกเงินอีกนะครับ ไปแลกซื้อคอนโดที่เราสามารถเข้ามาอยู่ในใจกลางเมืองได้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งไว้ปล่อยเช่านะครับ แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ เรายังมีคนที่สุขภาพดี หุ่นดีรูปร่างดีมากมายเลย กลายเป็นสังคมที่ดีครับ วันนี้ผมอยากให้พวกเรานะครับลองมาดูครับกับอีกหลาย ๆ ตัวอย่างเลยนะครับ บางคนสุขภาพดีขึ้น รูปร่างดีขึ้น รวมถึงรายได้มากขึ้น และก็ไปถึงวิถีชีวิตที่ดีขึ้นเลย คนแรกเลยนะครับ ไม่ใช่ใครเลยเมื่อกี้ที่พวกเรานะครับได้ฟังการสัมภาษณ์กันเองก็คือแฟนผมเองนะครับ จากที่แพ้ทุกอย่างเลยครับไทรอยด์แพ้อาหารทะเลปัจจุบันนี้ครับมีซีสต์ด้วยนะในมดลูกด้วยนะครับปัจจุบันนี้มีลูกครับน้องเอวาได้ภายใน สอง เดือนก็จากการที่เราทานรีบอนไปนะครับ แล้วก็เมื่อกี้อานกนะครับพวกเราได้เจอนะครับสัมภาษณ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับจากไขมันพอกตับความดันนะครับความเสี่ยงเบาหวานปัจจุบันนี้ครับโอ้โหน้ำหนักหายไป ยี่สิบ กิโลนะครับสุขภาพดีขึ้นชัดเจนมากๆนะครับและนะครับคนถัดไปนะครับน้องฮาร์ทนะครับในรูปนี้ครับน้องอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ครับเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับมีอาการหอบหืดหัวใจโตนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงนะครับที่จะหัวใจเต้นผิดปกติ คุณหมอนะครับรักษาด้วยการให้กลืนแร่ครับแล้วหมอบอกว่าต้องใช้เวลาถึง สาม ปีเลย ที่สามารถนะครับฟื้นฟูร่างกายได้ แต่รีบอนครับทำให้เหลือแค่ สาม เดือน แต่บวกการควบคุมนะครับแต่การทานยาของคุณหมอนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับสุขภาพดีแข็งแรงล่าสุดเพิ่งไปเตะบอลด้วยกันมานะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าน้องเป็นไทรอยด์ไปนะครับ ถัดไปนะครับพี่หมอเจี๊ยบเคสนี้เป็นเคสมะเร็งนะครับพี่หมอเจี๊ยบเนี่ยเป็นมะเร็งที่ปากมดลูกนะครับใช้รีบอนเพียง สาม เดือนเท่านั้นครับปัจจุบันนี้ครับก็สุขภาพดีแล้วก็ไปหุ่นปังกับคุณสามีที่ต่างประเทศเรียบร้อย พี่ป๋อมนะครับใช้ชีวิตหนักมากนะครับเป็นนักดนตรีนะครับนะครับกลางคืนเนาะตรวจพบครับปรากฏว่าร่างกายเนี่ยกลายเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายครับตัดสินใจนะครับมารีบอนก็สามารถสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับที่สำคัญได้ซิกแพคนะครับหุ่นเป็นโอปป้าเป็นขวัญใจแม่ยกเลยตอนนี้นะครับเห็นไหมครับและแถมที่สำคัญนะครับยังเอาไขมันมาแลกรายได้เดือนละครึ่งแสนปัจจุบันนี้รายได้รวมๆมากกว่า เจ็ดแสน บาทเลยทีเดียวนะครับเรายังมีนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักมากๆนะครับก็คือน้องนักศึกษาครับอายุเพียง สิบเก้านะครับแต่ก็อ้วนตั้งแต่เด็กเลยนะครับเป็นคนที่ชอบกินนะครับลดยากมากๆไม่มีเวลานอนแล้วก็เรียนหนักนอนน้อยด้วยนะครับใช้รีบอนเพียง ยี่สิบแปด วันนะครับไขมันหายไป สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็น้องยีนครับนักศึกษาจบใหม่นะครับคนนี้เนี่ยใช้เวลา เก้า เดือนครับน้ำหนักที่เคยพุ่งจาก แปดสิบห้า กิโลแล้วก็เป็นภาวะดื้ออินซูลินครับกลับกลายเป็นว่าเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเก้า ครับแล้วก็ไขมันจาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หายไปเหลือแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับปัจจุบันนี้น้องเนี่ยก็มาถ่ายทอดนะครับเป็นโค้ชที่สามารถดูแลสุขภาพตัวเองและแบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วยนะครับคนนี้ครับเมื่อกี้พวกเราได้เจอกันแล้วนะครับพี่หมอโบนั่นเองนะครับโอ้โหจาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไขมันลดเหลือจาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและยังเอาไขมันของเธอครับมาแลกกับเงินนะครับประมาณ สามแสน บาทด้วยอย่างนี้ดีไหมครับอ่าพี่แพทนะครับก็คือกลุ่มของคนที่เชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนอ้วนกรรมพันธุ์นะครับน้ำหนักเคยพุ่งไปสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสี่ โลนะครับแต่พี่แพทนะครับตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์รีบอนตรงนี้นะครับจากคนอ้วนๆครับเห็นไหมครับปัจจุบันนี้ซิกแพค โฟร์ เค คมชัดลึกและยังเอาไขมันมาแลกรายได้เดือนละ สองแสน บาทและได้รวมๆมากกว่า แปด ล้านบาทเลยนะครับ และก็ยังมีผลลัพธ์ทางด้านรูปร่างของคนที่อายุเยอะด้วยนะครับพี่จ๋ารูปซ้ายมือเห็นไหมครับก็คือห้าสิบสี่ปีนะครับเห็นแบบนี้แต่หน้าเด็กลงครับสวยขึ้นปังทุกช่องทางเลยนะครับเอาไขมันมาแลกรายได้นะครับมากกว่า หกแสน บาทนะครับแล้วก็สามารถเที่ยวกับ Legacy นะครับได้สี่ทริปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับโอ้โหนะครับถัดไปครับพี่ปองเลยนะครับก็อายุมากกว่าห้าสิบแล้วเนาะหน้าเด็กปัจจุบันนี้ครับไปเดินข้างๆเขานะครับผมว่าต้องอายนะครับรายได้มากกว่าหลักแสนบาทเลยนะครับโอ้โหหุ่นนี้ซิกแพคชัดสุดๆนะครับถัดไปครับคนที่มีปัญหาเรื่องรูปร่างครับแต่ไม่มีเวลาครับ ก็มีน้องเนมนะครับอายุเพียงยี่สิบเจ็ดปีนะครับก็แน่นอนคนนี้ครับเป็นพยาบาลกินไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลานะครับใช้วิธีการลดมาหลายวิธีแล้วนะครับใช้ดีบอลเพียงสามเดือนนะครับออกกำลังกายควบคู่ไปนะครับรอบเอวจากสามสิบสามเหลือยี่สิบแปดนะครับน้ำหนักจากเจ็ดสิบสองเหลือหกสิบเจ็ดโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีน้องเมย์ด้วยครับเจ้าของธุรกิจอายุเพียงแค่สามสิบปีนะครับ ไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้ครับเพราะว่าไปผ่าตัดมาแต่สามารถลดไขมันได้สิบสี่วันเนี่ยหายไป สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ยังสามารถเอาไขมันแลกเงินได้ สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ คนถัดไปนะครับมีปัญหาเรื่องของรูปร่างและเป็นคุณแม่หลังคลอดครับทั้งสองท่านนี้คนแรกคือพี่หมอกี้ครับเจ้าของคลินิกสัตวแพทย์อยู่ที่อุดรธานีครับแล้วก็คุณแม่ลูกสองคนนี้ครับเคยทั้งดูดไขมันยาลดน้ำหนักครับใช้ทุกวิถีทางนะครับสุดท้ายมาจบที่รีบอนครับสามเดือนน้ำหนักหายไปสิบกิโลเลยนะครับปัจจุบันนี้รายได้นะครับจากการเอาไขมันมาแลกหนึ่งล้านบาทครับพี่มนอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นคุณครูเนาะนะครับจากอ้วนหลังคลอดเช่นกันนะครับก็ยี่สิบเอ็ดวันครับเอวจากยี่สิบหกนะครับกลายเป็นยี่สิบสี่ไขมันหายไปสองกิโลด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของรูปร่างและคุณแม่หลังคลอดยังมีสองท่านนะครับก็คือ ครูหวานนะครับคุณครูจากจังหวัดชลบุรีนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับตัวเองจากคนที่ไม่มั่นใจนะครับใช้รีบอนนะครับก็แปดเดือนครับน้ำหนักหายไปสิบกิโลไขมันนะครับเอามาแลกเงินได้ แปดหมื่น บาทด้วย พี่โอด้วยครับรีบอนสามเดือนครับไขมันหายไป แปดเปอร์เซ็นต์ เลยซิกแพคมาชัดมากๆแล้วก็รับรายได้รวมนะครับมากกว่าอีก หกแสน บาทเลยทีเดียวนะครับและสำหรับคนที่ผอมครับแต่หุ่นยังไงก็ไม่ firm สักทีครับมีน้องข้าวทิพย์นะครับอายุยี่สิบเจ็ดครับออกกำลังกายมานานมากๆเลยนะครับแต่เป็นแค่ได้คนหุ่นผอมนะครับพอมาเจอรีบอนจากหุ่นผอมกลายเป็นคนหุ่นดีสี่เดือนนะครับรายได้รวมมากกว่า หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับทันตแพทย์คุณหมอเหมียวเมื่อกี้ที่เราเจอกันเช่นกันนะครับใช้มาหลายยี่ห้อมากครับปัจจุบันนี้ครับเธอหาเอวของเธอเจอครั้งแรกในชีวิตครับไขมันหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรายได้ปัจจุบันนี้ครับก็โอ้โหมากกว่า สามแสน บาทเลยนะครับและผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนในห้องนี้เนี่ยออกกำลังกายเยอะบางคนก็ออกกำลังกายเยอะแต่หุ่นไม่ปังสักทีนะครับพี่แหม่มนะครับไขมันลดไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พวกเราสังเกตไหมครับไขมันช่องท้องครับที่ปกติแล้วการออกกำลังกายไม่ได้ช่วยนะแต่เรานะครับใช้โภชนาการที่ถูกต้องจากรีบอนตรงนี้ครับไขมันลดจาก เจ็ดจุดห้า นะครับเหลือแค่ สามจุดห้า เท่านั้นเองครับพี่หนุ่ยอีกท่านหนึ่งครับเป็นผู้บริหารนะครับจากบริษัทแห่งหนึ่งนะครับเป็นนักวิ่งมาราธอนครับใช้รีบอนเพียงสามเดือนจากไซส์ L นะครับเหลือไซส์ S น้ำหนักจาก ห้าสิบแปด เหลือ สี่สิบห้า ไขมันจาก ยี่สิบเก้า ครับเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ visceral fat หรือไขมันช่องท้องจาก หก เหลือแค่ หนึ่ง เองนะครับ สุดท้ายครับพี่ตาลี่ครับหุ่นพอดีครับจริงๆหุ่นก็ดีแล้วนะแต่วันนี้ครับเธอเปลี่ยนเป็นเจ้าแม่ซิกแพคครับโอ้โหซิกแพคชัดมากนะครับเอาหุ่นพังๆมาแลกรายได้นะครับก็มากกว่า แปดแสน กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับหลายๆคนที่สงสัยว่าเอ๊ะไล่ตัวรีบอร์นตรงนี้เนี่ยทานไปปุ๊บเนี่ยนะครับจะสามารถเห็นผลได้ในระยะเวลาประมาณกี่วันนะครับก็มีพี่คนนี้ครับพี่แจ็คนะครับเป็นผู้จัดการบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับใช้รีบอร์นสิบสี่ วันนะครับไขมันลดได้จาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและเอาไขมันมาแลกเงินอีกประมาณ หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มอีกหลายกลุ่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรีบอร์นบิวตี้นะครับโอ้โหแล้วก็มีกลุ่มพี่ลูกหมีพี่แจนพี่หมอเบียร์นะครับก็จากอายุมากขึ้นนะครับยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งเด็กลงนะครับที่สำคัญรายได้ของเธอแต่ละคนเนี่ยโหมากกว่า สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าหุ่นดีรับตังค์หุ่นพังเชิญรับยานะครับทั้งหมดตรงนี้คือผลลัพธ์นะครับความสำเร็จนะครับที่ผมอยากให้พวกเราได้เห็นนะครับเขาบอกว่า health is a new wealth ครับ สุขภาพที่ดีของเราคือจุดเริ่มต้นของความมั่นคงในชีวิตนะครับสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกๆครับจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับถ้าหากว่าวันนี้เรามีเงินมหาศาลแต่ไม่มีสังขารจะใช้เงินผลลัพธ์นะครับปังขนาดนี้ผมอยากให้พวกเรานะครับเห็นความมั่นคงของบริษัทครับที่สามารถเข้ามา support เรานะครับแล้วเป็น partner ให้พวกเรานะครับทำงานได้ง่ายๆนะครับเจ้าของนะครับคือคุณวันโชติกวันนะครับท่านมีประสบการณ์ที่เคยทำธุรกิจ network นะครับแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวประสบความสำเร็จนะครับแล้ววันนี้ครับไม่ใช่เพียงแค่การผลิตสินค้าเพียงไม่กี่ชิ้นครับใน Legacy แต่ท่านตั้งใจที่จะสร้างระบบ Ecosystem นะครับแล้วก็เป็นระบบที่ครบวงจรที่ทำให้เรานะครับเป็น partner ทำงานกันได้ง่ายๆด้วยนะครับและลงทุนเปิดสาขามากกว่า สิบสาม สาขาทั่วประเทศไทยสาขาใหญ่นะครับอยู่ที่สาทรนะครับและมากกว่านั้นนะครับทุนจดทะเบียนนะครับของท่านเนี่ยชำระเต็ม หนึ่งร้อย ล้านบาทตั้งแต่วันแรกนะครับถ้าวันนี้นะครับเพื่อนๆจะเลือกลงทุนกับธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งครับผมอยากให้พวกเราลองมองถึงศักยภาพของธุรกิจให้ดีก่อนนะครับวันนี้ครับ Legacy ก็พิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นครับว่ายอดขายใน เจ็ด ปีนี้ครับมากกว่าหมื่นล้านครับแล้วก็มีคนที่มีรายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับสิบ รหัสเลยทีเดียวนะครับมากกว่า สามแสน บาท ห้าสิบ รหัสเลยและที่สำคัญครับเหตุผลหนึ่งที่ผมตัดสินใจเข้ามาประสบความสำเร็จธุรกิจนี้คือ ท่านมีเป้าหมายในการสร้างธุรกิจ Legacy หนึ่งร้อย ปีครับและมีแนวคิดในการผลิตสินค้าแบบสาม High นะครับ High Innovation ครับคือวัตถุดิบที่ดีที่สุดในมุมโลกนะครับแล้วก็ High Quality ครับมาตรฐานของโรงงานนะครับและการผลิตนะครับที่ดีที่สุดนะครับเช่นกันแล้วก็ยังมี High Care นะครับที่เอาไปตรวจแลบจากแลบกลางนะครับตรวจทุกล็อตจากสินค้าที่ Legacy ที่เขาเอาเข้ามาเลยนะครับและยังสร้างสินค้าที่เป็นรูปแบบธุรกิจแบบ On Trend ครับอะไรคือ On Trend On Trend คืออีกสิบปีครับธุรกิจนะครับก็ยังคงมีคนใช้นะครับสินค้าเหล่านั้นก็ยังมีคนสนใจนะครับยังใช้ในชีวิตประจำวันอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรครับวันนี้อีกสิบปีข้างหน้าครับพวกเราว่าคนยังอยากสุขภาพดีอยู่ไหมครับ เราก็มีโปรแกรมรีบอร์นนะครับที่สามารถดูแลเรื่องของไขมันนะครับทำให้ร่างกายเราใช้ไขมันแบบอัตโนมัติได้ อีก สิบ ปีครับเพื่อนๆ คนยังทานอาหารอยู่ไหมครับ เรามี Reborn Healthy Food ครับที่มีตั้งแต่การตั้งใจนะครับสร้างฟาร์มออร์แกนิกขึ้นมานะครับไปถึงการผลิตและมีนักกำหนดอาหารนะครับมากำหนดอาหารให้พวกเรานะครับให้สารอาหารครบถ้วนในแต่ละมื้อด้วย อีก สิบ ปีข้างหน้าครับพวกเราว่าพวกคนยังออกกำลังกายอยู่ไหมครับ เราก็มี Reborn Fit Studio ครับเป็นสถานที่ออกกำลังกายที่ได้รับมาตรฐานสากลด้วยนะครับและอีก สิบ ปีครับผมก็เชื่อว่าพวกเรายังคงใส่เสื้อผ้านะครับสวยๆ เราก็มีแบรนด์ Legacy Studio ครับที่ใส่สวยมีคุณภาพแต่ราคาจับต้องได้ด้วยเช่นกัน อีก สิบ ปีข้างหน้าครับพวกเราผมก็ยังเชื่อว่าได้เจอกับแบรนด์เหล่านี้อยู่ และอีก สิบ ปีข้างหน้าครับพวกเราก็ยังได้เห็นการหารายได้จากธุรกิจออนไลน์อยู่เช่นกัน ทั้งหมดตรงนี้นะครับอยู่ใน Legacy ทั้งหมดเลย วันนี้ครับเราลองมาดูกันว่า หนึ่ง วันของเราครับสามารถทำอะไรได้บ้าง วันนี้ครับตื่นมาแปรงฟันตอนเช้า ทานมื้อเช้ากับ Reborn ตอนสายนะครับเราทานกาแฟคาเฟ่เซเว่นมื้อเที่ยงครับทาน Reborn Healthy Food จิบชาครับชาเขียวมัทฉะและชาไทยตอนบ่าย หลังเลิกงานครับไปฟิตเนสครับแล้วก็ระหว่างครับที่เราฟิตเนสอยู่เราสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ และก่อนนอนครับเราจบด้วย Reborn ครับบำรุงสุขภาพก่อน ทั้งหมดตรงนี้ครับเรียกว่าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้เป็นรายรับเปลี่ยนจากกิจวัตรเป็นกิจการครับ และบริษัท Legacy ครับก็ยังสร้าง business ที่ทำให้พวกเราไร้กังวลครับสี่ No ครับ No แรกครับคือ No Star และ No Store ครับไม่ต้องลงทุนหน้าร้านนะครับ No ที่สองครับคือ No Stock ครับไม่ต้องลงทุนคลังสินค้า และ No Staff ครับเราไม่ต้องแบกรับภาระเงินเดือนใดๆทั้งสิ้นครับมีระบบ call center ให้พวกเรานะครับจัดการให้หมดเลย และ No สุดท้ายครับคือ No Skill ครับต่อให้เราไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับเราก็สามารถประสบความสำเร็จเพียงแค่เราเอาตัวเองเข้ามาศึกษาและระบบจากการทำธุรกิจตรงนี้ครับและจะมีโค้ชสอนจนคุณทำเป็นครับเราก็มีระบบในการสอนออฟไลน์ออนไลน์ครับผ่านระบบสื่อต่างๆ ให้เรานะครับสามารถเป็น content creator ขึ้นมานะครับเราไม่ต้องแพ็คสินค้าเองครับไม่ต้องส่งเองไม่มีfixed cost ครับหน้าร้านคือหน้าของเรา เราเพียงดูแลสุขภาพให้ดีครับแล้วก็สร้างตลาดดึงดูดเหล่านี้ขึ้นมานะครับและล่าสุดเลยครับ Reborn ก็มีการ collab กับ Genius ดี เอ็น เอ นะครับมันคือการที่เหนือกว่าการแค่ลดน้ำหนักหรือลดไขมันทั่วๆไปครับไปอีกขั้นหนึ่งคือการที่เราเป็นเจ้าแรกครับที่ดูแลให้ความสำคัญไปถึงชั้น ดี เอ็น เอ ของร่างกายของเราเลยทีเดียว ทั้งหมดตรงนี้ครับ สิ่งที่ Legacy มีให้เราครับเตรียมไว้ให้กับ partner และหุ้นส่วนแบบเรา พวกเราว่าดีไหมครับ สุดท้ายนะครับ พวกเราลองดูกัน ผมย้ำอีกทีครับว่าเราเริ่มต้นยังไงครับ วันนี้ถ้าเรานะครับเปลี่ยนจากมื้อป่วยในชีวิตประจำวันของเรามาเป็นมื้อคุณภาพครับ เราลองซื้อ Reborn ทานนะครับ ได้ส่วนลดได้เงินคืนนะครับ ถ้าวันนี้เราใช้ดีครับเป็นผลลัพธ์นะครับ เราบอกต่อก็ได้ค่าโค้ชครับ แต่ถ้าวันนี้ครับเราอยากมีรายได้ครับ เราลองเข้ามาศึกษาเริ่มต้นธุรกิจเอาไขมันของเรามาแลกเงินครับ ถ้าวันนี้ครับเพื่อนๆนะครับอาจจะนึกไม่ออกว่าจะเริ่มยังไงดี ผมให้พวกเรานะครับสามข้อใน ห้า ข้อในการเริ่มต้นแล้วกันนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ผมอยากให้พวกเราครับเริ่มต้นด้วยการฟิตครับใช้สินค้าให้เป็นผลลัพธ์นะครับใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันก่อน วันนี้ครับลองใช้ลองเอาสายวัดมาวัดเอวนะครับมาวัดแขนวัดขานะครับแล้วลองถ่ายรูป before after ครับทำให้มันชัดเจน เพราะเราจะไม่กลับมาอ้วนหรือว่าโยโย่เหมือนเดิมอีก หลังจากนั้นนะครับข้อที่สองครับเราลองเอาตัวเองเข้าฟังก์ชันครับเรียนรู้ตลาด Attraction Marketing นะครับเราจะสามารถสร้างตลาดบน Facebook นะครับบนออนไลน์ได้ยังไงบ้าง หรือออฟไลน์เราจะเข้าไปนะครับคุยกับเพื่อนยังไงบ้างเราจะตอบข้อโต้แย้งตอบคำถามเพื่อนได้ยังไงบ้าง จากคู่มือนะครับ ห้า เอฟ แล้วก็ Build Yourself นะครับแฟ้มสปอนเซอร์ใบจดค่าของพวกเราตรงนี้ นำมาซึ่งข้อที่สามครับเราจะสามารถออกไปขายสินค้าแนะนำสินค้านะครับกับรีบอลสี่เซตได้เห็นไหมครับสามในห้าข้อนี้ผมว่านะครับง่ายมากๆครับแต่พอเราทำได้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือปัจจุบันนี้ครับ Legacy ก็มีทริปท่องเที่ยวที่ชื่อว่า Asia Cruise นะครับ Reborn to Asia Cruise นะครับเรือลำนี้ครับเป็นเรือที่ใหญ่มากแล้วก็ใหม่มากนะครับผมอยากให้พวกเรานะครับลองตั้งใจเก็บคะแนนให้ได้ ยี่สิบแปด คะแนนครับเราจะไปเที่ยวบนเรือนี้กันครับเราไปปีนังมาเลเซียด้วยนะครับแล้วเราก็ไปสิงคโปร์ด้วย ทั้งหมดตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ฟังจบแล้วใครบ้างครับที่ตัดสินใจที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้เลยบ้างครับ ผมเชื่อนะครับว่าการตัดสินใจของพวกเรานะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆถ้าวันนี้ครับเราอยากจะเลือกตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งถ้ามันอยู่ในเครื่องมือหรือเส้นทางที่ถูกต้องมันอาจจะเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราได้เลยพวกเราว่างั้นไหมครับ เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆผมฝากไว้พวกเราครับว่าถ้าจะตัดสินใจ อยากให้ตัดสินใจด้วยวันที่เรานะครับเลือกด้วยวิสัยทัศน์ อย่ารอให้วิกฤตนะครับทางสุขภาพและการเงินมาทำให้เราต้องตัดสินใจนะครับโดยการที่เราเลือกไม่ได้ในวันนั้น วันนี้นะครับผมก็อยากจะจบแบบนี้แล้วกันนะครับมีสี่ข้อสุดท้ายผมไม่อยากให้พวกเราลืมนะครับสรุปนะครับสี่ข้อของงานวันนี้ทั้งหมดเลยหนึ่งครับ Health is a new wealth ครับ สุขภาพของเราครับคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งครับข้อที่สองครับลองเริ่มต้นนะครับในการที่จะเราเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของสุขภาพเรารูปร่างของเราดูก่อนข้อที่สามครับไปเข้าฟังก์ชันครับหรือห้อง intro วันอังคารนี้แล้วข้อสุดท้ายครับลองปรึกษาจากคนที่ชวนมาวันนี้ดูครับว่าเราเนี่ยจะเริ่มต้นได้ยังไงดีจากธุรกิจนี้ ยังไงนะครับเรานะครับก็มีโอกาสได้เจอกันอีกแน่นอนครับจะเจอบนเรือนะครับเอเชียครูซนะครับหรือว่าเจอกันในห้องสัมมนานะครับแต่ผมหวังยิ่งครับว่าผมขอให้พวกเรานะครับคนที่ตั้งใจมากๆในการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและมีครอบครัวมีเวลานะครับก็ยังไงนะครับเรื่องราววันนี้ Product Expo วันนี้ครับก็ฝากเพื่อนๆไปทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ